สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโผล่อีกจุดเสาไฟฟ้ากินรีงามตระหง่าน แต่ถนนพังหนักมากกลายเป็นเรื่องราวดราม่าหนักมากสำหรับเสาไฟกินรีในทางเข้าหมู่บ้านนครทองหมู่ที่หนึ่งตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่ล่าสุดชาวบ้านได้ออกมาร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านมีการก่อสร้างมาอย่างยาวนานกว่าสามเดือนแต่ไม่เสร็จและถูกปล่อยปละละเลยจากการตรวจสอบพบจุดดังกล่าวในซอยมีรถจอดติดกันเป็นจำนวนมากพบรถแบ็คโฮและคนงานกำลังก่อสร้างยกพื้นทำเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างหกเมตรความยาวในการก่อสร้าง หกร้อยสิบหกจุดห้า เมตรใช้งบประมาณเจ็ดล้านสี่แสนบาทกำหนดระยะเวลาก่อสร้างแล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เลยกำหนดเวลานานกว่า สาม เดือนด้านในบริเวณทางโค้งจุดที่กำลังก่อสร้างมีป้ายประกาศระบุเป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะปักไว้สภาพชำรุดมีหญ้าขึ้นรกปกคลุมแทบมองไม่เห็นข้อความจากการสอบถามชาวบ้านที่ใช้เส้นทางสัญจรส่วนใหญ่พูดเหมือนกันว่าได้รับความเดือดร้อนเสียเวลาเรื่องการเข้าออกหมู่บ้านอย่างหนักมานานหลายเดือนไปทำงานไม่ทันเวลาขับสวนกันต้องหลบทำให้รถตกข้างทางได้รับความเสียหายและมีรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าออกตลอดทั้งวันเคยร้องเรียนไปที่อบต.ราชาเทวะแต่เหมือนเจ้าของโครงการไม่ใส่ใจในการควบคุมการก่อสร้างทำเดือนหยุดเดือนจึงเกิดการล่าช้ากว่ากำหนดและไม่มีการวางแผนหาเส้นทางสำรองเพื่อระบายรถเข้าออกช่วงเวลาเร่งด่วนตัวแทนชาวบ้านกล่าวว่าอยากให้อบต.ราชาเทวะประสานเจ้าของพื้นที่ของหมู่บ้านขอใช้เป็นเส้นทางเข้าออกชั่วคราวช่วงเวลาเร่งด่วนอบต.ควรทำทุกวิถีทางต้องมีความจริงใจในการแก้ปัญหาให้ชาวบ้านพร้อมฝากถึงนายธงชัยนกขมิ้นนายกอบต.ราชาเทวะเสาไฟฟ้ากินรีเคลียร์เสร็จแล้วช่วยมาจัดการเรื่องก่อสร้างถนนให้เสร็จสักทีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนทนทรมานกันมานานแล้วพร้อมทั้งยกมือไหว้ขอร้องอีกทั้งชาวบ้านฝากถามเนื่องจากเรื่องถนนที่สร้างไม่เสร็จสักทีทำไมค่าเก็บขยะของหมู่บ้านนครทองถึงได้แพงชาวบ้านต้องจ่ายเป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อเดือนต่อหลังคาเรือนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ